ทุกคนเห็นแมปไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Medzii Story นะคะ จะบอกว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก คือไม่ได้เที่ยวเลยค่ะ ตลอด สี่ห้า เดือนนี้นะคะ อย่างที่รู้ๆกัน เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกหนักมาก บอกเลยค่ะว่าปีนี้ฝนตกได้สมศักดิ์ศรีหน้าฝนมาก ตกแบบกลัวเขาไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าฝนนะคะ และด้วยเราสองคนเนี่ยมีประสบการณ์ในการแคมปิ้งคือน้อยมาก ก็เลย คิดกันว่าพักโปรเจกต์เที่ยวกันก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเราไม่อยากกลายเป็นผู้ประสบภัยนะคะ แต่คนแต่ความที่คนมันเคยเที่ยวค่ะยังไงมันก็ต้องหาที่เที่ยวนะคะ และวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กันบนเขาค่ะ นั่นก็คือหมู่บ้านปิล๊อกนะคะ อยู่ที่ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จริงๆแล้วที่เนี่ยเราเคยไปแล้วเมื่อปีที่แล้วช่วงเวลาเดียวกันเลยค่ะ แต่ตอนนั้นที่เราไปอ่ะ หมู่บ้านค่อนข้างเงียบ เพราะว่าสถานการณ์โควิดตอนนั้นค่อนข้างรุนแรงค่ะ แต่เราก็อยากรู้นะคะว่า original ของปิล๊อกเนี่ยมันเป็นยังไงจะคึกคืนขนาดไหนนะคะ และครั้งนี้ที่เราไปเราตั้งใจว่าเราจะไปอัปเดตเส้นทางปัจจุบันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ไปเนี่ยเขาอยู่ในช่วงทำถนนนะคะเราก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าช่วงต้นเดือนพฤศจิกาแบบนี้นะคะ ถนนทางขึ้นเป็นยังไงบ้างสร้างเสร็จหรือยังนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้น อิปิล๊อกแล้วนะคะ ก็ เขาบอกว่าจากจุดสามแยกเมื่อสักครู่นี้ถึงหมู่บ้านจะมีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง พอเราเห็นในแมปแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยกว่าจะถึงนะคะ จริงๆแล้วตาม จี พี เอส เขาบอกว่าอีก ยี่สิบหก กิโล อีก สี่สิบห้า นาทีเราก็จะถึงข้างบนแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาอัปเดตเส้นทางให้ดูนะคะว่าทางขึ้นตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อย่างช่วงที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นถนนถนนดำปกติอยู่นะคะ ทุกคนเห็นแมปไหมคะ อันนี้คือชะตากรรมที่เราต้องเผชิญตลอดเส้นทางจนกว่าจะถึงหมู่บ้านนะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตเส้นทางกันนะคะ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะพ่อเนาะ จริงๆ อ่ะ มันจะมีแบ่งเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นช่วงถนนดำที่เป็นถนนยางมะตอยอะค่ะ ช่วงหนึ่งก็ประมาณเกือบเกือบสิบ เอ่อ ช่วงไกลอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็บวกกับถนนคอนกรีต รวมแล้วก็ประมาณ สิบห้าสิบหก โล มันจะมีถนนที่เป็นถนนเก่าช่วงก่อนถึงจุดชมวิวนิดเดียวค่ะ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อ หลังจากนั้นเราก็วิ่งถนนคอนกรีตยาวเลยค่ะ ตอนนี้จากในแมปอีกหนึ่งกิโลจะถึงหมู่บ้านก็คือถนนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็สำหรับรถเก๋งพ่อว่ามาได้ไหม
ได้สบายมาก
สบายนะคะ รถเก๋งรถเล็กสามารถขึ้นได้สบายนะคะ ตอนนี้ทางคือขับ ขับง่ายมากเลยค่ะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจแล้วก็มีรถเล็กก็สามารถ พานำรถเล็กขึ้นมาเที่ยวได้เลยนะคะ
โอ้ ส่งไม่ไหว
อันนี้เขาเรียกช่วงว่าอย่าหาทำ คือตั้งใจว่าตอนเย็นจะขึ้นเนินช้างศึกกันค่ะ ตอนนี้ก็เลยเอออยากจะมาดูเส้นทางก่อนว่าเราขึ้นได้ไหม เพราะว่าถ้าเรามาตอนเย็นทีเดียวเลยอย่างเงี้ยเรากลัวแบบเอ้ยเราจะ ขวางทางเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เผื่อแบบไม่รอดนะคะ ก็เลยมาอย่าหาทำมาสำรวจเส้นทางขึ้นเนินช้างศึกกัน ครั้งที่แล้วที่เรามาค่ะ เขาไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้น เขาจะมีรถนำเที่ยวนะคะจำราคาไม่ได้คนละยี่สิบบาทไหมเพราะประมาณนั้นเนาะ
ยี่สิบหรือห้าสิบก็ไม่รู้
อืม จำจำราคาไม่ได้ตอนนั้น แต่ครั้งนี้เมื่อกี้ถามเขาแล้วบอกว่า ตอนนี้เขาอนุญาตให้เอารถส่วนตัวขึ้นมาได้แล้วค่ะ เราก็เลยว่าจะมาสำรวจเส้นทางกันนะคะ ว่าเราจะรอดไหม ถ้าไม่รอดตอนเย็นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาขึ้นมากันอีกรอบนะคะ
แต่กว้างแล้วมีที่ขับรถอยู่ถ้าไปไม่ถึงอะ
อืม
หน่อยนะ
อันนี้ข้างหน้าคือหลุมลึกมากนะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม อ่ะแนะนำว่ารถเก๋งก็อย่าหาทำขึ้นมานะคะ รถกระบะน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าถนนนี่ หลุมค่อนข้างเยอะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ มาถึงแล้วค่ะทุกคน สรุปว่ารอดนะคะ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ว่าล้อฟรีเหมือนกันเมื่อกี้คือแอบเสียวๆมาก แต่ว่ารอด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นกันดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นกันนะคะ เพราะว่า ถ้าจะขึ้นเนินช้างศึกตอนนี้มันค่อนข้างร้อน เดี๋ยวเราเดินเล่นในหมู่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวเดิน ขึ้นไปดูวัดกันนะคะ ไป ก็ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือวัดเหมืองปิล๊อกนะคะ ถ้าใครมาก็เดินตรงขึ้นมาทางด้านบนเลยค่ะ จริงๆขับรถขึ้นมาได้นะคะ เพราะว่าระยะทางก็ค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ ด้านบนก็จะมีอุโบสถแล้วก็วัด ถ้าใครอยากจะขึ้นมาไหว้พระก็ขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เนินช้างศึกนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ ก็ตามคาดนะคะ ดีที่เรามาซ้อมทางขึ้นกันก่อนตอนเย็นเราก็เลยขึ้นกันแบบสบายๆนะคะ ข้างบนก็ลมแรงนะคะ อากาศดี อากาศ อากาศแบบเย็นสบาย มีลมตลอดเวลานะคะ
โอ้นอนเฉยเลย
ตอนนี้เราก็มาเดินหาอะไรกินกันก่อนที่จะขึ้นที่พักนะคะ ของกินตอนกลางคืนเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็คนค่อนข้างคึกคืนนะคะ ไม่ได้ดูเงียบ ไม่ได้ดูแบบ วังเวงนะ ทั้งๆที่วันนี้ที่เรามาเนี่ย มันเป็นคืนวันอาทิตย์นะคะ แต่คนก็อืมเยอะเหมือนกัน
ลงมาจากไหนเนี่ย
อยากจุดอยากจุดอยากจุดตะเกียง
นี่อะไร
อยากจุดตะเกียงจังเลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ที่พักของเราที่เราเลือกมาพักกันในทริปนี้นะคะ ก็คือที่พอเพลิน ที่นี่นะคะเขารับน้องหมานะคะสำหรับใครที่มีน้องหมาสี่ขาน้องแมวมีสัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะ ราคาไม่แพงบรรยากาศดีค่ะ แล้วก็ เอ่อบริการดีด้วยค่ะ
เสียงดังได้นะ เฮ้ยอย่าแย่งกัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาจะมาเขียนป้ายกัน เมื่อกี้พยายามหาแล้ว นี่เรามาปีที่แล้ว เราเขียนไว้ คิดว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้ค่ะ แต่ว่าหาไม่เจอ เสียดาย ในเมื่อเราหาอันเก่าไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนอันใหม่กันดีกว่าค่ะ
มันได้สุดแค่นี้ครับ
ก่อนกลับก็แวะมาถ่ายรูปที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะคะสำหรับทางเข้านะคะ จากถนนใหญ่เข้ามาเนี่ยประมาณ สองจุดแปด กิโล และเราก็ต้องเดินต่อมาอีกประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ สำหรับเส้นทางเนี่ย ค่อนข้างดีแต่ติดตรงที่มันชันค่ะ แล้วก็ทางค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ ก็จะมีตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยเวลา เวลาที่มีรถสวน แต่ว่าถามว่ายากไหมก็ไม่ยากค่ะ สามารถเข้ามาได้นะคะ น้ำตกสวยมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาจากอิต่องแล้วนะคะ อยู่ตอนนี้อยู่ทองผาภูมิ เดี๋ยวจะไปสังขะกันต่อ เมื่อกี้ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ ตอนขึ้นมาจากน้ำตก อย่างที่บอกไปว่าเส้นทางไปน้ำตกอะค่ะ มันค่อนข้างชัน แล้วก็แคบบวกกับมีโค้งหักศอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้จังหวะที่เรากำลังขึ้น แล้วก็คู่กรณีกำลังลงเนี่ย ก็มีอาการเฉี่ยวชนกันนิดหน่อยนะคะ สำหรับใครที่จะไปยังไงก็ขับรถกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างลำบาก ประกันก็ขึ้นไปหาเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องขับรถลงมาแล้วก็มาเคลียร์กันด้านล่างนะคะ เพราะว่า เส้นทางมันลำบากนิดนึงนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยเดินทางกันอย่างระมัดระวังนะคะ